ร้านข้าวขาหมูเปิดแล้วค่ะ ลูกค้าเยอะเลย ลูกค้าหลายๆสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง
ครับตอนนี้บ้านผู้นำครับ
มาเด้อมาเด้อมือนี่ สาวเฉิมร้านข้าวขาหมูสั่นกับข้าวพะโล้ซะเอาก็เป็นข้าวขาหมูมือนี่เพราะว่าอย่างตีมันก็มีหมูอยู่ค่ะแต่ว่ามันไม่เป็นขาเนาะเป็นเลย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
พี่น้องบุญนะลูกค้ากับมากหลายค่ะลูกค้าแบบ กินบ่หยุดบ่หย่อน <laughs> ลูกค้ามากเข่าสาวเจิม โอ้แต่ว่าลูกค้ามีแต่พวกกินหน่อย
แม่นค่ะคอยหลายด้วยค่ะ
ลูกค้าหอมปะ
มันเหลือ
สาวหมวยจะเป็นเด็กเสิร์ฟสาวหมวย
มันเหลือคอยก็จะห่อ
โอ้โห
สาวหมวยเด้ออยู่นี่เด้อเพราะว่าเดี๋ยวพี่น้องจะเข้าใจพี่ว่าสุดเสริมเอิ้นสาวหมวย สาวหมวย นางหมวยอ่ะ นางหมวยเด้อ ปึ๊บ
อ
นี่เด้อืค่ะอันนี้สำหรับผู้กินหน่อยก้อน3
ม
จาน <laughs> ผู้กินหน่อย3 จาน ผู้กินหน่อย4 จานหมวย งามนี่แหละเนาะเขาจะเสิร์ฟเป็นแม่ค้ามันก็คืออยู่แล้วเพราะว่าจะเสิร์ฟกับเป็นแม่ค้าอีหลี ให้กินว่าเหมือนปรับเด้อ
เอา
จานละ50แต่ว่าปรับ100ผู้ใดกินว่าเหมือน
โอ้
เหลือมาเหมือนลอยเด้ให้แมวเลย
หมวยจะถือไว้ก่อน เดี๋ยวจะไปเอาวันนี้แม่ยามานอนน้ำค่ะเพราะว่าเรามาเห็ดน้ำใหม่ซอยพี่น้องค่ะ จริงๆแล้วก็อยากเหมืออยู่แต่ว่าพอมีคนมาส่งรอเรา3 4 4คนกินเมื่อไหร่อาถือไปบางไว้หันรถแล้วเขาจะเทสเทือเดียวรถเด้อ
วันนี้เขาคะแนนกราฟ
เน้นครับ
กลับกับพ่อหายจ้า ห้ามกินมะเหมิดนะ มื้อนี้ต้องกินให้เหมิดทุกคนเห็ดน้ำใหม่หัวตะแล้วค่ะ แล้วละคนเดี๋ยวจานแล้วเสริมกับจานในหัวดำเจียวที่หลัง มา เริ่มแรกเขากับสิใส่ก่อนเนาะ
ไข่ก่อนวะหมู
ไข่ก่อนเด้อ ไข่นี้เราจะเอามาสับก่อนนะ
คนละลูกไปเลย
เอาคนละลูกไปเลยบ่า
บ่ปาดเลยฮะ
ปาดอยู่เนาะ
ปาดก่อน
คนละลูกคอยสิพอทำไรก็หันบ่พอ
ลูกนี่กินว่าเบิดอยู่นี่
ปาดก่อน
ยูร้านมันให้จากลูกบ่เครื่องลูกบ่
แม่นี่เด้
ยูร้านมันให้เครื่องลูกนึง
อันนี้ให้ซองเลยครับ
กินคนละครึ่ง เขาก็บ่ให้เพิ่นอันเดียว อ๋อ
ว่านี่เป็นไฮไลท์นะ
ไข่ฉ่ำมาก นะสาวจะเป็นเด็กเสิร์ฟเจ้าก็ต้องมาอันนี้ก็ ซอยผู้ซอยกุกเอา
ไอ้ตัว
ผู้ซอยกุก จานนั้นมาอีก ร้านนี้เขาแบบกินกันง่ายๆนะคะพี่น้องไม่ต้องไปซีเรียสอะไร แต่ว่าบอกก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าเสริมว่าแซ่บละผู้เดียวแล้วเนาะอันถ้าถามหมูก่อนว่าหมูสิแซ่บน้ำบ่
ใช่
มาใส่หมูบ่เนี่ยหมูไอ หมูนี่จะบ่สับนะค่ะเดี๋ยวคนละสองตอนได้บ่เอา
ได้
คนละสองตอนก่อน
น้ำราดเลย
คนละสองตอนก่อนเด้อจ้า ถ้าเหลือก็ไว้อันยังก็เหลือก็ไว้ให้พ่อปูนี่เด้อนี่เด้อ พ่อปูมากเลยนี่ลูกซ้ายเพิ่นบ่ได้เฮ็ดให้กินนี่ มาอีกสองมวย อ่ะคือสิบ่เหลือนี่ล่ะมวย <laughs>
กูก็ได้กิน
เหลืออีกสองจานบ่ได้ติมาเอาผักนะคะทีนี้เดี๋ยวน้ำค่อยราดเด้อเพราะว่า อันผู้ละคนมักน้ำหลายผู้ละคนมักน้ำหน่อย
น้ำจิ้มปะ
น้ำจิ้มบ่มีตำบักหุ่งแทนเลย
เฮ็ดข้าวขาหมูที่แรกเราจะเฮ็ดน้ำมันน้ำนั่นแหละแต่ว่าเธอว่าตำบักหุ่งเราก็เลยบ่เฮ็ดมันนะไปกินน้ำส่วนก็โอเคล่ะร้านเฮาเพราะว่าร้านเฮาบ่เฮ็ดจืดชืดเด้ ร้านเฮาเฮ็ดแบบฉ่ำฉ่ำวาว
แสดงว่าเสียบ
โอ้ โอ้ กุ๊กตำบักหุ่ง
พวกกับมาหุ้งซิมให้นะ
<laughs> พูดเอา โอ
มว้ยไปเด็ดปากกระถินเจ้าเออเจ๊รวยจะไปเด็ดซะแต่หมดแล้วเป็นเด็กเสิร์ฟนี่นะเนี่ย
นี่ใส่จ้ะ
ตอมองเนี่ย
โอ้ย
เอาโคมบ้าเอาโคมเนี่ย
มีโคมมีโคม
นี่นะใกล้ๆกบบักเขียนนี่เด้อ
ได้ปู
กินเลิศบ้าตำบักต้องเนาะ
เลิศ ไปมากเลยอันปูเน่าๆเนี่ย
อืม
ปูเน่าต้องดองให้เน่าเด้
โอ้ผักอ่ะ
เหลือแต่งานบุญบังไฟบุญละ
นี่บาดเน่าจนรุ่นเขาเล็บ
เนาะคิดพ่อตะกี้ไปขอตะปูเน่าลุงบุญ ลุงบุญคือพ่อสาวมวยเด้อค่ะอ่ะ สาวอันนี้นะ
เอาไปเลย
ซอยใบกัน นิดนึง
ทำร้าวมันนี่ผักบุ้ง
อื ม
ชำบาวในนิดหนึ่งนะคะน้ำมันจะเลี้ยงอยู่ตรงกลางนะคะน้ำพะโล้เครื่องไม้หัวดำนี่คือแบบเลิศสุดพี่น้องผู้ใดแบบบ้านน่ะอ่ะแม่ก่อน ช้อนบริการตัวเองนะคะ
ซ่อน
มาพี่น้องมากินเด้อข้าวอันข้าวพะโล้ว่าเป็นข้าวหางหมู ข้าวขาหมูอาเจ๊รวยมาเลย
พี่รวยมาเอา
นะเด็กเสิร์ฟ
ค่ะเจ๊รวย
เจ๊รวย
50 บาท
เอาขายดื้อได้สาวขาย70เจ้ามาขาย 50ตั้งไหน
50 บาทเลยเหรอ
70ปุ่นนี้นี่ ของเจรู้
เจ๊รู้
อันนี้ของเธอนะ ไม่มีพิเศษนะจ๊ะอาค่าเป็นเด็กเสิร์ฟจะให้อีกสิ้นนึง
โอ้
ให้นางแน่ เดี๋ยวให้นางอีกสิ้นนึงนางเป็นเด็กเสิร์ฟพี่น้องมนุษย์ค่ะหน้าตาสีสันเป็นจะกินแล้วปะเนี่ยมาถามมากินน้ำกัน
นี่พี่น้อง
พี่น้องตำหงต้มเห็ดขมต้มเห็ดขมต้มเห็ดหวานมาบัดเดี๋ยวมาค่ะมากินข้าวซุ้มกันเด้อค่ะ มาเลยน้อง
จ้า จ้า
แม่ยังไม่สวัสดีนะมู
มาเด้อเขา เอาซุ้มกัน
มีน้ำอยู่แล้วก็มาเป็นตำ
เอาเฮ็ดขมกินกับอัน
ให้คนกับตำหุ้งเด้อเอา
ตำหุ้ง
เบิ้งสิยื้อเบิ้งสินะ แล้วพักยื้อบอกซะแบบนี้ เนาะอันสิเนาะ เอาเห็ดขมกับโรยลงไปเลยนี่เห็ดดินพร้อมเอา เห็ดหวานผู้ใดจะเห็ดหวาน
ใส่ที่โต๊ะดู
ไม่หาเห็ดหวานมาต้มเนาะ
ดูก็เริ่มลง เอาม้วน
เป็นวงเถอะ
เด้
น้องก็ไม่เจอ
ดีครับ
ปูแซ่บอีก
ปูแซ่บ กำลังพอดี กำลังนัวเนาะ
นัวดีปะ
นัว
อันเหมือนแล้วเขาก็ไปตักอันนั้นอ่ะ
ต้องไปขึ้นอีก
ข้าวกับมีเด้อ
มาแล้วจ้า
หมูกับมีอยู่ในหม้อ ข้าวก็มี กินเมนูใดกับขาดตำหุ่งไม่ได้อีหลีนั่นเนาะ
เออเราจะลดหุ่นจนพอข้าว
เออ
คือรวยเนี่ย
สองคนนี้จะลดหุ่น นี่ไงเจอเห็ดหวานแล้วอ่ะลองชิมใครจะชิม
นี่ไง
ไม่ใช่
รู้ได้ไงว่าเห็ดหวาน
รู้เลย ชิมก่อนอย่าเพิ่งชิมอย่างอื่นสิ ใช่ไหม
ใช่
เด็กนะ
หวานจุดด้วย
หวานมาก
แซ่บ
หวานล้นปะ
หวานแล้วก็แซ่บกรุบ
ก็ไม่ถือว่าแต่ว่ามีความหวานนิดขอ
มันไปต้มใส่เห็ดขมดิ ก็ได้ถามน้องหมวยว่าจะเคยเจอจากเสื้อป่ะ
เขาไม่รู้กันด้วยเขาจะว่าเห็ดขมเหมือนกันแหละ
เออ
มาบอกกันว่า
ไม่สังเกตดีเนาะ
เอาไปเก็บเอามาสู่เพิ่มเลย
คนละกินไม่หวย
กินอยู่กับเจ้ากับเบิ้งน้ำหวยนะ
เบิ่งเล็กเอา
ตอนย้ำเขาปาดเนาะ ว่ามันตอนต้มอย่างเงี้ย ผู้ใดมักน้ำซ้ำๆเอาอีกเด้อ น้ำพะโล้นะเอาอีกป่ะ อย่าลืมที่บอกไว้นะคะใครกินไม่หมดโดนปรับ เป็นการล่อให้แม่ย่ากินข้าวให้หมดจาน
เขาใส่เบอร์แล้วด้วย อยากโดนปรับอ่ะ
อืม
แซ่บจ้ะโอ้เจ๊หมวยบอกว่ามีเพชรสั่นยังก็
มันบ่เผ็ดดิน่ะ
หูใจ
อืม
หืม
มันบ่เผ็ดข่อยกินเผ็ดใช่ไหมเนี่ย
ตามหมดแล้วกินเห็ดซุมื้อเนี่ย
ตายแล้วค่อย
ปกติข่อยกินเผ็ดเยอะข่อย
อันนี้ก็นี่ก็กินมันมาเลย
ตำน้ำยำหวานอยู่เลย แดงพันล้านนะ
ให้ขมคนย่านว่าขมอยู่ นี่ว่าขมอีหลีแต่ว่าคนหมักมันจะแซ่บ
เนาะมันจะไว้คนหมัก
อืม
คนทำไมกินมาแล้วว่ากินเห็ดยังก็กินมาหมดแล้วแล้วว่าบ่สูงขมแล้ว
คนว่าต้มแบบเด็ดด้วยผมน่ะ
อืม
แซ่บ
ป้ามาให้ขม
ขมแล้วแซ่บแกงก็อ้วยรวยดีรสซะเนี่ยแล้วว่า
คนเห็ดผลค้างบ่มัก
ผู้มักอะเนาะ
มันต้องถามมันว่าสมมันว่าเนาะว่าเนาะว่า
อืม
ก้อยกับมักผู้หนึ่งเห็ดขมน่ะ
เขาบ่มัก
เขามัก
เบิ่งอะมันขมต้องบ่มัก
อืม เป็นคนที่มักเห็ดขม แกงกับแซ่บ
ข่อยเก็บซื้อข่อยไปกินได้เลย
เห็ดปวกบ้างปะเห็ดปวกเนี่ยไปเก็บได้มัน
อืม
บ่
ผิดดิ
ขายซะ
มัน
แต่บ่ถือว่ามากปานใดก็กินได้
จะไปเก็บมันผิด
แต่ว่ามากนี่
เห็ดปวกมักอยู่แกงก็ต้องไม่สม
บ่เห็ด บอกกินไว้ไปเก็บ แพ้ให้เก็บเห็ดปวก
แค่นี้ล่ะ
แพ้ยังไปเด้อทีเนี่ย
เตรียมดิน
เสียมดินกิน
เตรียมดินกินข่อยแล้วนะมื้อนั้นข่อยไปตัดไว้น่ะ
อืม
สองซุ้มล่ะ
เด้ยังไปเก็บเห็ดปวก
อืมครับ
ซุ้มกับโบดมัน
ขมเขาขมเนาะ ขมนะ
บ่ขมบ่ขม
ก็ไม่ใกล้น่ะแล้วก็ลวกกินเลยแล้ววัน
อืมมันกันแล้วลวกแล้วแตงแก้วต้มแล้ว
อืม
ตั้งเจ้าสมกินเลยเนาะ
อืม
แล้วก็กินดีเนาะ
ผม
กินดีแล้วกินแซ่บ
ผมก็หา โง่มา ก็กินอยู่แต่คนน่ะ ใครว่าห้องมาห้องผม
บ่จันเรือ
ก็กินเยอะ ผม
ก็ไม่รู้เรื่องจานหน่อยครับ
แล้วหิว
แซ่บเลยกินชั่วโมงน่ะฉันไม่กินชั่วโมงก็กินบ่หมดหรอก กินชั่วโมง
หน่อยฟังเรื่องมือนี่ไปปิ้งปลาอมปลาสดๆน่ะ ปิ้งตัวเล็กกับไข่ปูรูปีดีอยู่มั้ย
เอาไว้ในตู้เย็นให้แม่นะบ่
ปิ้งใหม่ๆเนาะ
ปิ้งไม่หมดแล้วตับมันทั่วห้องหมดแล้ว
เมื่อนั้นน่ะอันบัดขัวเอาไข่แต่แห่ในถ้วยนึงบ่แซ่บมาอ๋อน่ะ บัดไข่มันเออไข่อยู่ในโตน่ะแซ่บ
ย่าออกจากโต มาจ้าแซ่บนั่นเขากินกัน
เฮ็ดดินดอกนี่ไปเฮ็ดไข่
ดิน
งามนี่เนาะ
อืม เนาะ
เฮ็ดดินนี่น่ะ
อืม
เนี่ย
เพราะว่าเจ้าเห็นเจ้าล่างมันอ่ะ เจ้าล่างดีว่าล่ะเห็นดี
อ๋อมันเหลือ
เนี่ยว่าแล้วตัว
บ่ได้ล้างเลยน่ะเอาลง
มันเหลือ หายังไงหลวง ไม่นะ ยำไปก็ไม่ได้บัดน่ะ
ไปว่าแล้วล่างนะไปว่า มันจะหลง
ไม่
บ่คือเห็ดขมไหม
อ่ะ อืม
ผมต้มหลอนเลย
อืม
เราไปล่างไปล่างยากเนาะ
พวกตระกูลเฮ็ดเพิงนี่คือมันบ่อมดินเนี่ย
ยำไปก็ได้ ยากดี
เนาะ อืมมาแล้วพี่น้องแซ่บแซ่บอ่ะ
มาแล้วจ้าจ้า
ยันเฮียเงินลอยนึงอยู่นี่อ่ะ
นี่นะ เอาเสือแล้วจ้ะ
อืม
ลอยนึงเด้อสาว
ช่วยนึงเด้อเอาใจเลย
เสียเงินด้วยเจ้า
ช่วงนี้ฉันต้องเก็บหาเก็บสิบหมด
มันเป็นเบอร์ซีหรอก
อืม
ฟีดตัวเนาะ
ไปตำที่ ง่าย
เห็ดก็นี่กินบ่ได้
เอายกหน้าว่ากินไม่ได้
ต้องไปฟ้ามันอย่างนี้หน่อย
หมุนได้พวก
ตามมาแล้วกินเฮ็ดทำไม คือแจงเขาแหละนะหมอยอืม
แต่ว่านัวนัว
บ้านหลังนี้ไม่ต้องเป็นห่วง
ใส่กินหมดแล้วเสียบมันใส่มันเสียบเบิด
ที่บ้านประกาศที่ร้านแพง
อืม
หมูดำว่ามันสั่นจะหมอยจะแซ่บเบิดบ่ ที่บ้านประกาศได้หลายมันแพง
นกคนบ่กินแป้งนัวเนี่ยใส่หน่อยอย่าไปรู้หรอกเด้อ
อืม
อืม
นี่มันใส่เป็นมวย อันเนี้ย ใส่เข้าไปมันไร้ตังเลย
โลนบ่
เขาก็ใส่เขารู้แล้วดิ
บ่ใส่ ถ้าใส่เข้าไปนี่มันโดดรถ
เสียรสชาติ
นี่ แม่น
แม่นก็นี่น้ำอันหวาน หวานเค็มอหย่างที่
กินมาก
น้ำหนักมันก็แซ่บเยอะ
เออบ่ ว่าละ เอาได้มา เอาไว้ตักเลย
เพราะ
นี่จะเกือบเป็นสิปรับ100นะแม่
เสีย 200 กินย้อน
มีคนเบิ่นบ้าง
ปรับเหมือนกัน
ง่ายๆนะคะ แซ่บเผ็ดขมกับตำบักหุ่งแบบ
อืม
เผ็ด
ตำเองเผ็ดเองเด้อ
เดี๋ยวเอา
ไม่จะเสริมตำเผ็ดเด้อ
แล้วขึ้นพอแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ย ตาเธอขึ้นพอ
ผักกะหรี่ในเฮียนี่คือปรุงประทันนะ
ปงมาทันเลยมึงหรอก วันเด็ดมากิน มันต้องมาให้
อืมแซ่บไหมครับ
อืม ครับ
กินหาที่หนึ่ง
อืม
มา
อืม
กินหาที่หนึ่ง
จ้า
อืม มากกะหรี่นึกถึงปรุงประทัน
อืมพี่
ไปเห็นอยู่ข้างทางมาเก็บไว้ดิ อืม
บอกกันปงไม่สิแซ่บเลย
เนี่ย
แล้วเขาปงไปโดนมันก็
ซุปน้ำไหม้ก็ให้กินมื้อนั้น
ใส่อันนี้ปง นั้นเนาะ
เอาขอบคนกับซุปน้ำแม่
มันจะออกขม
อืม
ต้องผสมน้ำใหม่นั่นเนาะ
อืม
หอดวัน
เมิดพานเมิดพาน เมิดเมิดโอ้ ไม่ได้เงินเพิ่มซ้ำพี่น้องเพิ่นเมิดเมิดอยู่ค่ะ แสดงว่ากุ๊กเฮ็ดแนวกินทานเนาะมื้อนี้เนาะ
เพิ่นหิวเนี่ยเพิ่นหิว
เอาละเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้กะ แล้วเสริมกะนี่แหละมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยกันเนาะค่ะก็ได้เฮ็ดเขา ในอยู่ในกินกินกันง่ายๆ แล้วก็เฮ็ดแนวแซ่บๆแล้วก็คนที่อยากพอดีค่ะ ขาหมูพะโล้เนาะ ใส่กับตำบักหุ่งเขาเข้ากันคักค่ะจังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า
จ้า
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ